สวัสดีค่ะ แม่แม่ค่ะ มาพบกับยุพินแหวนสตางค์นะคะ ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ วันนี้ก็มีงานมาเทกันนะคะ มาเทแบบเบาๆให้แม่ๆกันนะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ ลองเอาตัวนี้ไปใส่ดูได้เลยนะ ตัวนี้เราจัดให้ราคาเบาๆเลยค่ะ วงละสองร้อยฟรีส่งฟรีปลายทางนะคะ มีแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ และแถวที่ห้า วงละสองร้อยบาทค่ะ แถวที่หกกับแถวที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะคะ เอาห้าแถวนี้ก่อนนะ ปล่อยให้ไปเลยนะคะ วงละสองร้อยบาท ฟรีส่งฟรีปลายทาง ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ เอาตัวนี้ไปลองก่อนนะแม่นะ เอาตัวนี้ไปลองใส่ดูก่อนนะคะ ว่าใส่สวยหรือไม่สวยนะ มันอยู่ที่คนใส่นะคะ งานนะสวยอยู่แล้ว แต่เราจะใส่ดำหรือหมองหรือสวยไม่สวยเนี่ยอยู่ที่ตัวเรานะคะ แต่ตัววงเป็นงานสตางค์แท้พศสองพันห้าร้อย เป็นงานเนื้อแท้ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลย ไม่ลอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เช็ดได้ขัดได้ด้วยน้ำยาล้างเครื่องประดับทั่วไปเลยค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ สำหรับลูกค้าใหม่ยังไม่เคยลองลองเลยนะ วันนี้เอามาจัดให้ราคาเบาๆค่ะ สองร้อยบาท ฟรีส่งฟรีปลายทาง เรามีหลายไซส์ให้เลือกเลยนะคะ วันนี้นะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วิธีการสั่งสินค้านะคะ โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง วิธีการสั่งสินค้านะคะ โทรหรือแอดไลน์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง โทรมาได้เลยนะคะ ใครที่แอดไลน์เป็นแอดไลน์ไว้เลยนะแม่นะ เดี๋ยวแม่ค้าจะบอกไซส์นะคะ ว่ามีไซส์อะไรบ้าง แล้วก็แม่อยากได้วงไหนแม่ก็โทรมานะคะ สำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้านะคะ ก็ก่อนจะขายของก็มาขอบคุณผู้มีอุปการะคุณของเรานะคะ ก็คือแม่ๆลูกค้าประจำหรือลูกค้าขาจรที่มาซื้อมาอุดหนุนนะคะ มาให้ความเมตตากรุณาแม่ค้าร้านเล็กๆนะคะ ลองเอาไปใส่ดูนะ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความอุปการะคุณนะคะ เรามาเริ่มกันที่วงที่หนึ่งค่ะ วงที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นแหวนลายดอกไม้นะคะ เราปล่อยไปที่สองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ห้าสิบ ซื้อฝากลูกฝากหลานปีใหม่นี้ได้เลยนะคะ เป็นพลอยรัสเซียค่ะ ตัวนี้ไซส์ห้าสิบค่ะ เรามีไซส์ห้าสิบหนึ่งวง ไซส์ห้าสิบเอ็ดนะคะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม และห้าสิบสี่ค่ะ ห้าสิบเอ็ด เรามีสองวงนะคะ มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ห้าสิบห้านะคะ วงละสองร้อยบาทค่ะ ซื้อฝากลูกฝากหลานนะคะ ฝากญาตินะคะ วันปีใหม่นี้นะ งานปล่อยเอ่อราคาสองร้อยบาทเราจะไม่ค่อยมีนะคะ เราอาจจะมีเดือนละครั้ง หรือว่าบางเดือนก็อาจจะไม่มีนะ ตัวนี้มาแล้วนะคะ ปล่อยสองร้อยบาทเพื่ออะไร เพื่อให้ลูกค้าที่ยังไม่มั่นใจนะคะ ซื้อในราคาเบาๆ เพื่อเอาไปลองใส่ดูก่อนนะคะ ว่า ใส่แล้วชอบไหม ถ้าชอบเราค่อยมาดูงานพลอยแท้เราก็มีนะคะ แล้วลูกค้าค่อยมาสั่งงานพลอยแท้หรือเป็นงานรัสเซียตัวอื่นก็ได้นะคะ สินค้าของเรามีหลายแบบค่ะ แบบที่หนึ่งแถวที่หนึ่งนะคะ มีไซส์ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ห้าสิบห้าค่ะ ก็คือลายนี้นะ ลายดอกไม้แถวที่หนึ่งค่ะ ใครจะเอาแจ้งมาได้เลยนะคะ ลายดอกไม้แถวที่หนึ่งค่ะ งานจริงจะสวยกว่าในวิดีโอนะคะ งานจริงจะสวยกว่าในวิดีโอค่ะ แล้วก็แบบที่สองนะคะ เป็นลายหัวใจ ลายหัวใจสีเขียวนะคะ เราก็ปล่อยไปที่สองร้อยบาทเท่ากันจ้ะ มีไซส์หก เอ่อ ห้าสิบเอ็ดนะคะ วงที่หนึ่งสีเขียวไซส์ห้าสิบเอ็ด วงที่สองนะคะ วงที่สอง อ่า สี สีส้มนะคะ สีส้มไซส์สี่สิบแปดนะคะ ไซส์สี่สิบแปดค่ะ หัวใจส้มนะคะ หัวใจแซ่บมาก ไซส์สี่สิบแปดจ้า นี่นะคะ เป็นไซส์สี่สิบแปดนะคะ หัวใจสีส้มค่ะ ไซส์สี่สิบแปด วงแรกสีเขียวไซส์ห้าสิบเอ็ดค่ะ วงที่สองสีส้มไซส์สี่สิบแปด และวงที่สามสีเขียวนะคะ อีกหนึ่งวงไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ ไซส์ห้าสิบสี่สีเขียว แล้วก็มีสีน้ำเงินด้วยนะคะ เรามีสีน้ำเงินให้ด้วยนะ ไซส์หกสิบค่ะ นี่นะคะ สีน้ำเงินไซส์หกสิบค่ะ วงละสองร้อยบาทจ้า นี่นะคะ น่ารัก สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ไม่เชื่อต้องลองนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะแม่นะ แล้วก็มาที่วงที่ห้านะคะ ไซส์ห้าสิบเอ็ดค่ะ วงที่ห้าไซส์ห้าสิบเอ็ด เป็นลายดอกไม้นะคะ ลายดอกไม้สวยๆแบบนี้เลย รอบนี้มาสองวงนะคะ ตัวนี้ไซส์ห้าสิบเอ็ดค่ะ วงที่หก วงที่หกแถวที่สองนะคะ ไซส์หกสิบสองค่ะ ลายเดียวกันค่ะ ไซส์หกสิบสองลายเดียวกันจ้า สวยนะคะ วงที่เจ็ด วงที่เจ็ดไซส์สี่สิบเก้าค่ะ มือจับหัวใจนะคะ ไซส์สี่สิบเก้า สองร้อยบาท ตัวนี้น่ารักมาก เป็นพลอยแดงเบอร์ห้านะคะ หรือว่าพลอยชมพูนั่นเองนะ ไซส์สี่สิบเก้าค่ะ แล้วเรามีล็อกพลอยสองแถวให้ด้วยนะคะ เอาไปเลยสองร้อยบาท ไซส์ห้าสิบห้าค่ะ ไซส์ห้าสิบห้า นี่ค่ะ ไซส์ห้าสิบห้าค่ะ เป็นฝังพลอยนิลนะคะ ไม่ใช่นิลแท้นะ เป็นรัสเซียค่ะ ไซส์ห้าสิบห้าค่ะ วงที่แปดไซส์ห้าสิบห้าเป็นพลอยสองแถวนะคะ มาเริ่มกันที่แถวที่สามค่ะ แถวที่สามวงที่หนึ่งค่ะ เป็นแหวนชูนะคะ เป็นแหวนชูนะ ด้านข้างมีพลอยด้วยนะคะ ด้านข้างเรามีพลอยด้วยนะ นี่ค่ะ กำลังน่ารักนะคะ กำลังน่ารัก วงที่สาม เอ่อ แถวที่สามวงที่หนึ่งนะคะ ไซส์ห้าสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็วงที่สองเป็นลายเดียวกับแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นไซส์หกสิบ ไซส์หกสิบ ลายเดียวกันค่ะ มีห้าสิบเอ็ดกับหกสิบนะคะ มีห้าหนึ่งกับหกสิบค่ะ ลายเดียวกันจ้ะ นี่นะคะ ใครที่ ใครที่เอาไปขายนะคะ ถ้าซื้อ ถ้าซื้อชุดนี้ไปขายนี่ได้กำไรดีมากเลยนะ เราปล่อยแค่สองร้อยนะคะ ลูกค้าไปบวกเองได้เลยนะ ตัวนี้ไซส์สี่สิบเจ็ดค่ะ ไซส์สี่สิบเจ็ดนะคะ ขาของเขาจะมีพลอยด้วยนะคะ ขาของเขาจะมีพลอยด้วยจ้ะ ไซส์สี่สิบเจ็ดหนึ่งวง แล้วก็ไซส์สี่สิบเก้าหนึ่งวง พวกนี้เป็นแหวนชูจะเป็นไซส์เล็กหน่อยนะคะ มีสี่เจ็ดกับสี่สิบเก้าค่ะ แบบที่ แบบที่สามกับแบบที่สี่นะคะ แบบที่สามไซส์สี่สิบเจ็ด วงที่สี่นะคะ ไซส์สี่สิบเก้าค่ะ นี่นะคะแม่ อยู่แถวที่สามค่ะ แล้วก็ลายนี้นะคะ ลายนี้ก็ปล่อยไปสองร้อยบาท ไซส์ห้าสิบสามค่ะ ตรงนี้ไซส์ห้าสิบสาม ตรงนี้เป็นสีเขียวมรกตค่ะ ไซส์ห้าสิบสาม เป็นงานฝังหุ้มค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองเอาไปลองเลยนะแม่ แล้วจะติดใจนะคะ วงที่หก วงที่หก ไซส์ห้าสิบห้า เป็นแหวนดอกไม้นะคะ เป็นไซส์ห้าสิบห้าค่ะ ไซส์ห้าสิบห้าค่ะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้านะคะ วงละสองร้อยบาทค่ะ ตัวนี้แหวนดอกไม้อยู่ที่แถวที่สาม ไซส์ห้าสิบห้านะคะ ไซส์ห้าสิบห้าค่ะ วงที่หก แถวที่สามค่ะ วงที่เจ็ดมา มาวงที่เจ็ดนะคะ วงที่เจ็ดเป็นพลอยเม็ดเดียว ไซส์ห้าสิบเก้า พลอยเม็ดเดียว ไซส์ห้าสิบเก้าค่ะ เป็นงานฝังหุ้มนะคะ พลอยเม็ดเดียว ไซส์ห้าสิบเก้า จะซื้อฝากแฟนได้เลยนะคะ ผู้ชายเขาจะชอบบางคนก็ไม่ชอบเยอะก็จะชอบเม็ดเดียวแบบนี้นะคะ ก็ใส่ทำงานใส่อะไรได้เลยนะ นี่ค่ะ ไซส์ห้าสิบเก้าค่ะ ไซส์ห้าสิบเก้า วงที่แปดค่ะ วงที่แปดไซส์หกสิบสี่ วงที่แปดไซส์หกสิบสี่นะคะ เป็นพลอยแถวเรียงค่ะ พลอยแถวเรียงนะคะ ไซส์หกสิบสี่ค่ะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะ ไซส์หกสิบสี่จ้า เป็นพลอยรัสเซียสีขาวค่ะแม่ พลอยรัสเซียสีขาวค่ะ นี่นะคะ ไซส์หกสิบสี่จ้า มาที่แถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่ไซส์ ไซส์หกสิบเอ็ด แถวที่สี่ไซส์หกสิบเอ็ดค่ะ มีไซส์หกสิบเอ็ดหนึ่งวงนะคะ ลายเดียวกันนะ แล้วก็ไซส์ห้าสิบแปดหนึ่งวงนะคะ ไซส์ห้าสิบแปดจะเป็นพลอย พลอยดำนะคะ ไซส์หกสิบเอ็ดจะเป็นพลอยขาวค่ะ ลายเดียวกันค่ะ สองร้อยบาทถ้วนค่ะ วงละสองร้อยบาทถ้วนค่ะ วงที่สามแถวที่สี่ วงที่สามแถวที่สี่นะคะ เป็นข้อมะขามเกลียว ข้อมะขามเกลียวไซส์ห้าสิบห้า งานพวกนี้ปกติจะขายสามร้อยนะคะ ตัวนี้ไซส์ห้าสิบห้าค่ะ เราปล่อยวันนี้นะ สองร้อยบาท ไซส์ห้าสิบห้า เป็นพลอยสีทับทิมค่ะ พลอยสีทับทิมค่ะ ไซส์ห้าสิบห้าจ้ะแม่ สวยมาก แล้วก็ลายไข่ปลาเกลียวเหมือนกันนะคะ เป็นพลอยรัสเซียสีขาวไซส์ห้าสิบเก้าค่ะ วงที่สี่ วงที่สี่แถวที่สี่ค่ะ ไซส์ห้าสิบเก้า วงที่สี่แถวที่สี่ไซส์ห้าสิบเก้าค่ะ สองร้อยบาทถ้วนจ้า วงที่ห้านะคะ วงที่ห้าไซส์ สี่สิบเก้า วงที่ห้าไซส์สี่สิบเก้าค่ะ นี่นะคะ ไซส์สี่สิบเก้าค่ะ เป็นพลอยแถวนะคะ พลอยแถวฝังหุ้มค่ะ พลอยแถวฝังหุ้มค่ะ ตัวนี้น่ารักนะ มีวงเดียวค่ะ วงที่ห้าแถวที่สี่นะ แล้วก็มาวงที่หกค่ะ ไซส์ห้าสิบ วงที่หกไซส์ห้าสิบ ไซส์ห้าสิบค่ะ ตัวนี้ไซส์ห้าสิบนะจ๊ะ เล็กๆ น่ารักน่ารักสำหรับคนที่ไม่ชอบเยอะนะคะ ตัวนี้ไซส์ห้าสิบค่ะ วงที่หกแถวที่สี่ไซส์ห้าสิบจ้า วงที่เจ็ดนะคะ วงที่เจ็ดไซส์ ไซส์หกสิบสามเรามีหนึ่งวงนะ แล้วก็หกสิบห้ามีหนึ่งวง ตอนนี้มีไซส์ใหญ่นะคะ สองวงนะ มีหกสามกับหกห้าค่ะ มีไซส์หกสิบสามกับหกสิบห้านะคะ จะเอาไซส์ไหน อยู่แถวที่สี่ค่ะ วงที่เจ็ดกับวงที่แปดนะคะ ไซส์หก สิบสามกับหกสิบห้าค่ะ ตัวนี้วงที่เก้านะคะ เป็นแหวนแบบไม่มีพลอยนะคะ ไซส์หกสิบเอ็ด ไซส์หกสิบเอ็ดค่ะ ตัวนี้เราก็ปล่อยไปสองร้อยบาทเท่ากันนะคะ ไซส์หกสิบเอ็ดค่ะ ไซส์หกสิบเอ็ดจ้ะแม่ ปล่อยสองร้อยบาทเลยนะคะ สองร้อยบาทจ้า ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ วงสุดท้ายแถวที่สี่ค่ะ แถวที่ห้าจ้า มาแถวที่ห้าเลยนะ ไซส์หกสิบเอ็ด แถวที่ห้าไซส์หกสิบเอ็ดค่ะ ตัวนี้จะสวยมากนูนๆ แล้วคนนิ้วใหญ่ใส่จะสวยมากเลยนะคะ แม่ค้านิ้วเล็กเนาะ แหวนหลวม นี่นะคะ วงที่หนึ่งแถวที่ห้าไซส์หกสิบเอ็ดจ้า ตัวนี้ไซส์หกสิบเอ็ดจ้ะแม่ นี่นะคะ ไซส์หกสิบเอ็ดจ้า แหวนโบก็มานะ แหวนโบไซส์ห้าสิบเอ็ด แหวนโบไซส์ห้าสิบเอ็ด วงที่สองค่ะ วงที่สองแถวที่ห้าจ้า มีไซส์ห้าสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็วงที่สามเป็นไซส์หกสิบนะคะ มีห้าหนึ่งกับหกสิบนะคะ มีสองวงค่ะ ห้าหนึ่งกับหกสิบค่ะ แหวนโบจ้า น่ารัก น่ารัก ข้างๆเรามีเปียให้ด้วยนะคะ ข้างๆเราถักเปียให้ด้วยนะ แหวนโบจ้ะ มีไซส์ มีไซส์ห้าหนึ่งกับหกสิบนะคะ แล้วก็ไซส์เล็กเราก็มีมานะ รอบนี้สี่สิบเจ็ดค่ะ วงนี้ไซส์สี่สิบเจ็ดค่ะ ไซส์สี่สิบเจ็ดค่ะแม่วงนี้ วงที่สี่นะคะ วงที่สี่แถวที่ห้าไซส์สี่สิบเจ็ดค่ะ วงที่ห้าแหวนพิกุล แหวนพิกุล ไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ แหวนพิกุลไซส์ห้าสิบสี่ ปกติราคาสามร้อยนะคะ วันนี้เอาไปสองร้อยบาทค่ะ แหวนลายพิกุลค่ะ ไซส์ห้าสิบสี่จ้า ตัวนี้อยู่แถวที่ห้านะคะ เราไล่มาถึงแถวที่ห้าแล้วเนาะ แหวนพิกุลค่ะ วงที่ห้าแถวที่ห้า สองร้อยบาท ไซส์ห้าสิบสี่นะคะ แหวนพิกุล ตัวนี้ไซส์สี่สิบเก้า ห้าสิบใส่ได้นะคะ สี่สิบเก้า ห้าสิบใส่ได้นะคะ เป็นลายสานนะ นี่ค่ะ ไซส์สี่สิบเก้า ห้าสิบใส่ได้ค่ะ วงที่หกแถวที่ห้าจ้า แล้วก็แหวนหัวใจนะคะ แหวนหัวใจนะคะ เป็นวงที่เจ็ด นี่นะ ตัวนี้หนานะคะ หนานะ วงที่เจ็ดค่ะ แหวนหัวใจวงที่เจ็ดไซส์ห้าสิบสองค่ะ ห้าหนึ่งห้าสองใส่ได้นะคะ ห้าหนึ่งห้าสองใส่ได้นะ นี่ค่ะ ห้าหนึ่งห้าสองใส่ได้จ้ะ สองร้อยบาทคุ้มเวอร์ ฟรีส่งฟรีปลายทางด้วยนะจ๊ะ วงที่แปดไซส์ห้าสิบแปดค่ะ วงที่แปดไซส์ห้าสิบแปดและวงที่เก้าลายเดียวกันนะคะ แปดไซส์ห้าสิบแปดนะคะ วงที่เก้าไซส์หกสิบสี่ค่ะ เรามีสองวงนะคะ มีห้าสิบเก้ากับหกสิบสี่ค่ะ เป็นลายเดียวกันนะคะ ปล่อยไปที่สองร้อยบาทค่ะ ใครที่ยังลังเลอยู่นะ รีบเลยนะคะ ราคาเบาๆ เอาไปใส่ปีใหม่นี้นะ นี่ค่ะ ซื้อฝากคนที่บ้านนะคะ ต่างจังหวัดรับรองถูกอกถูกใจแน่เลยนะคะ วงละสองร้อยบาทค่ะ วงที่แปดนะคะ วงที่แปดไซส์ ตัวนี้ไซส์ห้าสิบแปดนะคะ ไซส์ห้าสิบแปด แล้วก็วงที่เก้าไซส์หกสิบสี่นะคะ หกสามหกสี่ใส่ได้นะ ค่ะ แล้วก็มาแถวนี้นะคะ แถวนี้ วงที่หกนะ เอ้ย ไม่ใช่วงที่หก แถวที่หกนะคะ ขออภัยค่ะ แถวที่หกนะคะ แถวที่หกนะ ตรงขาแหวนตรงนี้นะคะ จะมีตามดนิดนึงนะ จะมีตามดนิดนึงนะคะ ขอคนรับได้นะ ไซส์หกสิบหกสิบเอ็ดค่ะ ไซส์หกสิบหกสิบเอ็ด วงนี้ปล่อยไปเลยนะ วงนี้ปล่อยให้ไปเลยสองร้อยบาทค่ะ วงนี้ปล่อยให้ไปเลยสองร้อยบาทค่ะ ที่ขาตรงนี้จะมีตามดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้าพลอยไม่เป็นไรนะคะ ข้างๆไม่เป็นไรสวยงามดี แต่ตรงนี้มีตามดนิดนึงนะ สองร้อยบาทค่ะ ตัวนี้สองร้อยบาท แถวที่หกวงที่หนึ่งนะคะ ปล่อยไปสองร้อยบาท ไซส์หกสิบหกสิบเอ็ดใส่ได้ หกสิบหกสิบเอ็ดใส่ได้ค่ะ ใครจะเอา วันนี้ปล่อยถูกมากนะ แล้วก็แถวที่หกนะคะ วงที่สองนะคะ เป็นไซส์ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดใส่ได้ ปกติลายนี้จะขายอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ วันนี้เอาไปสามร้อยบาทนะ วันนี้เอาไปสามร้อยบาทค่ะ แถวที่หกวงที่สองนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ไซส์สี่ เอ่อ ไซส์ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดใส่ได้ค่ะ สอง เอ่อ สามร้อยบาทแม่ค้าเบอร์ละ ขออภัยนะ เอ่อแถวที่หกวงที่สองเอาใหม่นะคะแถวที่หกวงที่สองวงนี้ปล่อยไปสามร้อยบาทค่ะสามร้อยบาทถ้วนจ้ะราคาปกติสี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ วันนี้ขอสามร้อยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นแหวนเลขเก้าไซส์ห้าสิบสี่ไซส์ห้าสิบสี่นะคะฝังพลอยรัสเซีย ตัวนี้นะสวยมากแหวนเลขเก้าค่ะไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ สามร้อยบาทถ้วนค่ะแถวที่หกวงที่สามแหวนเลขเก้านะคะสามร้อยบาทถ้วนใครจะเอา มีวงเดียวค่ะสามร้อยบาทถ้วนจ้ะ แล้วก็วงนี้นะคะวงที่สี่นะวงที่สี่แถวที่หก ก็เราจะปล่อยไปสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะจะเป็นไซส์หกสิบสามค่ะไซส์หกสิบสามค่ะตัวนี้นะคะ เป็นแหวนเอ่อแปดเหลี่ยมนะคะแหวนแปดเหลี่ยมนะ แหวนแปดเหลี่ยมความหมายดีมากเลยนะคะตัวนี้ ตัวนี้ปล่อยไปที่สามร้อยบาทค่ะไซส์ ไซส์หกสิบสามค่ะวงที่สี่แถวที่หกไซส์หกสิบสามจ้า แล้วก็วงที่ วงที่ห้านะคะวงที่ห้าไซส์หกสิบค่ะเป็นพลอยสีเขียวส่องนะคะ ปล่อยที่สามร้อยบาทถ้วนนะคะพลอยสีเขียวส่องค่ะ ไซส์ ห้าเก้าหกสิบนะคะไซส์ห้าสิบเก้าหกสิบด้านข้างเป็นลายมังกรค่ะ นี่นะ พลอยสีเขียวส่องค่ะสวยมากนะ เป็นสีเขียวส่องนะคะ เราปล่อยไปที่สามร้อยบาทจ้า ตัวนี้ไซส์หกสิบเอ็ดค่ะเป็นแดงโกเมนไซส์หกสิบเอ็ดแดงโกเมนค่ะสามร้อยบาทเท่ากันค่ะด้านข้างเป็นลายมังกรตัวนี้เป็นแดงโกเมนค่ะ สามร้อยบาทคุ้มเวอร์นะ แล้วก็มีไซส์ใหญ่อยู่หนึ่งวงนะคะไซส์ หกสิบหก หกสิบเจ็ดใส่ได้หกสิบหก หกสิบเจ็ดใส่ได้ค่ะตัวนี้เป็นเจียตารางนะคะเป็นเจียตารางปล่อยไปที่สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทถ้วนค่ะใครใส่ได้ก็เอาไปเลยนะ ไซส์หกสิบหก หกสิบเจ็ดนะคะวงสุดท้ายเมื่อกี้นะ แล้วก็มาที่แถวสุดท้ายค่ะแถวสุดท้ายนะแบบที่หนึ่ง วงที่หนึ่งนะคะแถวสุดท้ายวงที่หนึ่งมีไซส์ห้าสิบสี่ค่ะแบบเดียวกันนะเรามีแบบเดียวกันมาให้ให้ลูกค้าเลยนะคะมีห้าวงนะลายนี้มีห้าวงค่ะ มีไซส์อะไรกันบ้าง มีไซส์ห้าสิบสี่หนึ่งวงนะคะ ห้าสิบสี่หนึ่งวงนะคะ มันเป็นห้าสิบสี่ครึ่งนะ หนึ่งวง แล้วก็นะคะ วัดดูก่อนนะ แล้วก็หกสิบเอ็ดหนึ่งวงค่ะ มีหกสิบเอ็ดด้วยหนึ่งวงนะคะ หกสิบสาม หกสิบห้า นะคะ แล้วก็หกสิบหกนะ นี่ค่ะ ลายเดียวกันนะคะ ลายเดียวกันค่ะ วงละสามร้อยบาทค่ะ วงละสามร้อยบาทค่ะ มีห้าสิบสี่ครึ่งหนึ่งวงนะคะ วัดใหม่นะ แล้วก็หกสิบหกเอ็ดหนึ่งวง หกสิบสองหนึ่งวงนะคะ แล้วก็หก หกสิบห้าหนึ่งวง หกสิบหกหนึ่งวงนะคะ แล้วก็มาที่ วงที่หกนะคะ วงที่หกแถวสุดท้ายมีไซส์ห้าสิบหนึ่งวงค่ะ มีไซส์ห้า ไม่ใช่สิ แม่ค้า ไซส์หกสิบนะคะ ไซส์หกสิบจ้ะ ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ หรูหราหมาเห่า ไซส์หกสิบจ้า ตัวนี้หนาแข็งแรงนะคะ ลายนี้ตัววงหนาแข็งแรงค่ะ สามร้อยบาทถ้วนค่ะ วงที่เจ็ด ไซส์ห้าสิบเก้า ไซส์ห้าสิบเก้าค่ะ ลายเดียวกันนะคะ ไซส์ห้าสิบเก้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไซส์หกสิบสาม หกสิบสี่นะคะ เป็นพลอยสีออกแดงส้มนะคะ เป็นพลอยสีออกแดงส้มนะ ไซส์หกสิบสี่ค่ะ ตัววงหนาแข็งแรงนะแม่นะ ไซส์หกสิบสี่จ้า นี่นะคะ ไซส์หกสิบสี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ หกสิบหกค่ะ วงสุดท้ายไซส์หกสิบหกค่ะ สามร้อยบาทถ้วนนะคะ วันนี้ปล่อยไปเลยนะ สามร้อยบาทถ้วนค่ะ ใครจะซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ฝากเพื่อนนะคะ ที่ต่างจังหวัดก็ซื้อตุนไว้เลยนะคะ ซื้อตุนไว้เลยนะแม่นะ ก็มาจบแล้วนะคะ แถวแถวที่สุดท้ายเนาะ ถ้าเป็นงานเทงานอะไรพวกนี้นะคะ มันจะใช้เวลาไม่นานนะแม่นะ ตัวนี้อย่าช้านะคะ เดี๋ยวของหมดก่อนชอบตัวไหนรีบเลยนะ ใครที่จะเอาไปขายต่อก็รีบเลยนะคะ จะหมดแค่หมดหมดแค่นี้นะ เราไม่มีเราไม่มีของให้นะคะ ไม่มีเพิ่มนะ ไม่มีเพิ่มนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ระวังระวังนะคะ ก็จะมีแบบบาง เอ่อบางร้านนะคะ ก็คือเป็นงานตัวอื่น แต่บอกว่าเป็นงานเหรียญอะไรพวกนี้แม่ค้าก็เห็นอยู่ เห็นอยู่หลายร้านนะคะ ก็ให้ระวังกันด้วย ก็เป็นอาจจะเป็นเหรียญรุ่นใหม่ หรือว่าอะไรยังไงก็ให้ดูดูกันดีๆนิดนึงนะคะแม่ ให้ระวังกันด้วยนะคะ ส่วนร้านนี้นะคะ เป็นงานเหรียญแท้แน่นอนค่ะ แม่ขายมานานมาก ประสบการณ์แบบนานจริงๆนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองก็ก็ลองนะคะ แม่จะได้รู้ว่าโอ้งานเหรียญมันเป็นแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่ทองเหลืองนะแม่นะ ลูกค้าที่ซื้องานไปใส่แล้วนะคะ ก็มาเอ่อคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปขอบขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ชอบแล้วก็ให้การแบบซื้อแบบถล่มทลายนะคะ ซื้อแบบทุกรอบเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะ ตัวนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะปล่อยคลิปแล้วลูกค้าเห็นคลิปนี้ก็รีบโทรมาเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเลยนะคะ ตอนนี้งานหินเมืองเถิงนะคะ แม่ค้าก็ได้สั่งได้สั่งไปอีกนะคะ อีกเยอะก็เดี๋ยวรอรอขึ้นตัววงแม่ค้าจะพยายามให้ให้งานเนี่ยมาก่อนมาก่อนปีใหม่ ลูกค้าจะได้เอาไปใส่เสริมดวงกันนะคะ บางคนไปก็เอาไปเข้าพิธีแบบสวดมนต์ข้ามปีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดีมากเลยเนาะเดี๋ยวแม่ค้าจะพยายามเร่งให้เสร็จก่อนปีใหม่นะคะสร้อยข้อมือยุโรปก็กำลังจะเข้านะคะ ลูกค้าที่รอสร้อยข้อมือยุโรปอยู่นะ ก็จะเข้าเดือนเดือนนี้นะคะ แต่ยังไม่ไม่รู้วันนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังกำลังเร่งอยู่นะกำลังเร่งงานอยู่นะคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้แม่ค้าก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า